หนาว เจอหนาวแล้วสะงักครับ
บ่ ปลูกผักสวนครัว นี่ อาจารย์ว่าปลูกผักบุ้งคันเจอหนาวสะงักได้ เพิ่นว่าผักชี ผักหอม
ผักอีเสริมก็มี สะระแหน่
โอ้ อันนี้ได้
อันนี้ผักอีตู่ครับ แมงลักครับ
แมงลักอีตู่
ครับ
ป๊าด งามแท้ เบิ่งในแปลงเรานะครับ
ครับ
ฝั่งพุ้นเด้ซั่น
ทางพุ้นผักกาดห่อครับ
ผักกาดห่อ
ครับ
ปลูกได้หน่อยนึงก็ได้เงินได้นี่เนาะ ครับ ผักกาดห่อนี่
ได้อยู่
สุดยอดครับ เดี๋ยวไปชมว่า
ตัวนี้ผักบัวลำปาง โอ้ ผักบัวพื้นบ้านครับ ผักบัวพื้นบ้าน
ราคาดีบ่
ก็ธรรมดาครับ ไปเรื่อยๆ ซุมนี้
เรื่อยๆ เนาะ ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปชมวิธีการปลูกครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้ เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้มาดูแปลงผักสวนครัว หลังจากที่ไปชมการปลูกกะหล่ำปีของพี่จำรัส ก็เลยมาเห็นอีกแปลงหนึ่ง นี่ ไปคุยกับเจ้าของครับ อ้ายจำรัส สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ ครับ
มาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อ้าย แปลงสวนครัว อ้ายปลูกผักหยังแน่
ก็มีหลายผักอยู่ครับผักอีตู่เนี่ย
อ้าว อีตู่
นี่แหละครับ ผักบัว
นี่
ครับ ผักบุ้ง ผักชี สะระแหน่ ครับ
เพิ่นแซมผักกะหล่ำปีนำ แปลงพื้นที่ตรงนี้ประมาณบ่ถึง 100 ตารางวาแล้วนี่เนาะ
บ่ครับ บ่ดอก บ่งานนี่ละ ถ้าแม่นยางฮอดก็ได้
ผักอีตู่อ้ายซื้อมาจากกับหลายบ่นี่
โอ้ย ผักอีตู่เพิ่นเก็บไว้
คืองามแท้
เพิ่นเก็บไว้
อ๋อ เก็บไว้แล้วมาหว่านเอง
ครับ หว่านเอง เก็บไว้หว่านเอง
มันขึ้นมาป่านนี้นี่มันได้จักเดือนนี่
แยกครับ โอ้ย มันก็บ่เข้าละพอเดือนดอก
บ่
ครับ
บัดนี้เฮาต้องแยกกันบ่นี่
ครับ แยกออกไปปลูกใส่แปลงไว้
อ๋อ แยกไปปลูกใส่แปลง
ครับ
โอ้ ฝั่งยาวๆ พุ้นผักหอมบ่
ครับ หอมลำปาง
หอมลำปางก็ปลูก เอาเวลาปลูกหอมลำปาง อ้าย แล้วเขาปลูกจังได๋
ก็แยกหัวออกมาก็ปลูกเลยเหรอครับ บ่ บ่ได้ตัดบ่ได้หยังนี่ เพราะว่าซุมนี่แยกต้นมันออกมาเลยแยกเป็นต้นเป็นต้นออกมาปลูกเลย
โอ้ เอาอ้ายมาทางนี้
เอาปลูกไว้ถ้ากินดอก จักหน่อยก็ออกดอกแล้วครับ
แม่นบ่
ครับ
อันนี้คือกันบ่
ครับ จักหน่อยก็ออกดอกแล้วเด้นี่ บักม่วงออกดอกมันก็เริ่มออกดอกแล้วครับ เด็ดดอกไปขาย
อันนี้ผักอัน
ผักบุ้งครับ
ผักบุ้งเป็นยามหนาวเป็นจั่งใดอ้าย
ยามหนาวมันบ่อยากใหญ่ครับ อุณหภูมิมันหนาวมันก็
แสดงว่าเพิ่นยังมักไปทางร้อนๆ จัง
ครับ น้ำร้อน มักร้อน
มักน้ำ มักฝน พร้อมนี่เนาะ
มักน้ำ
ผักอันทางนี้มันกะหล่ำปี
ครับ กะหล่ำปี
กะหล่ำปีเสริมไป
ปลูกไว้พอได้กิน
เนี่ย กะหล่ำงามครับ
ครับ
อันนี้เป็นหยังจ๊ะนี่
สะระแหน่ครับ สะระแหน่
สะระแหน่เออ
ครับ
สะระแหน่นี่ก็ปลูกยากเด้เพิ่น
เออ ยากนะ
แม่นบ่ถืกน้ำแน่จากเปื่อย
ยาก ยามฝนถืกน้ำเปื่อย
อันนี้ผักชี
อันนี้ผักชี
อ๋อ อันปลูกผักสวนครัวนี่ อ้ายจำรัสพอได้ขายบ่ พอได้
ก็พอได้กินอยู่แหละครับ ไปเรื่อยๆ
ราคานี่ก็ ครับ ได้การอยู่เนาะ
ครับ ยามหลายเฮาก็ <coughs> ยามมันหลายเฮาก็ขายหลาย ตามตลาดนั่นละ
ครับ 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 โอ้ เดี๋ยวเบิ่งตรงนี้กัน อ้ายจำรัส อันปลูกผักอันพวกนี้เนี่ย ยกแปลงขึ้นมา การใส่ปุ๋ยเฮาเป็นไง
การใส่ปุ๋ยก็มียูเรียเฮาก็หว่านไปเลยแหละ
บ่ ยูเรียหว่าน งาม
ยูเรียหว่าน
สูตรเสมอโลด
ครับ ยูเรียหว่านแล้วก็หดน้ำแล้วก็แล้วล่ะ 7 วันต่อครั้ง
เอื้อยกับอ้ายไปขายตลาดนัด
ครับ
สุดยอด สุดยอด ฟังพูดเนี่ย ซั่นไป เฮาไปเบิ่งผักกาดห่อเถอะเว้ย
ครับ
แป๊บหนึ่ง กวนอ้ายจำรัสหลายแล้วนะ อันผักกาดห่อเป็นจั่งใดอ้าย ซื้อมาจากไหน
ผักกาดห่อก็ซื้ออยู่ตลาดคือกันล่ะครับ
บาดเฮาไปซื้อเฮาสิบอกเขาเจ้าว่าจั่งใด
ก็ซื้อผักกาดห่อแหน่ พันธุ์มันมี
พันธุ์หยังอ้าย ได้
คือกัน มีพันธุ์หนักพันธุ์เบาคือกัน
นี่
ครับ
หัวขึ้นดีโลดบ่นี่
ครับ
คือกันละกับกะหล่ำติ
คันทุ่มพันธุ์หนักมันก็สิเป็นหัวใหญ่นั่งอุ้มลุ่มอยู่
บ่
ครับ แต่ว่าน้ำหนักมันดี
บ่
คือกันกับกะหล่ำนี่แหละ
เฮา การตลาดเฮาเป็นไง ขายดีบ่
การตลาดก็ห่วย คู่มื้อนี่คนกินเนื้อย่างมันคัก
ว้าย แม่นบ่
ครับ
อันนี้นะ
ครับ ทั้งไปทั้งขาโคก ขาอันนั้น หัวละมื้อหนึ่งเพิ่นขายหัวละ 20 25 ผมยังงึดอยู่
เอ้า อ๋อ มื้อเช้านี่ผมไปถามอยู่ร้านค้า โลละเท่าไหร่ โลละ 50 พุ้นเด้อ้ายจำรัส
ครับ แม่น แพง แพง
ปาดกะหล่ำปี โลเท่าไหร่ 50 ว่าซั่น
ผมยังเว้ากับเมียผมว่า เอ้า ข้อยงึดหลาย งึดคนซื้อผักกาดห่อหัวละ 25 บาท ข้อยว่า
50 แล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
ผมไปถามมื้อเช้านี่ ถามมื้อเช้าว่า อันซื้อผักกะหล่ำปีว่าจะไปกินกับเนื้อย่างอะนะ กะหล่ำกับหัวผักกาดของนี่ล่ะ ครับ ผักกาดห่อนี่ล่ะ เพิ่นว่า อันหัวโลเท่าไหร่ โลละ 50 บาทว่าซั่น ปาด โล อันหน่วยหนึ่งมันก็สิบ่บักโลปลายมันว่าซั่นเนาะ ก็เลยว่าปื๊ดซั่นเนาะ แพง ขายโลหน่วยเป็นปกติอ้ายจำรัสไปขายนี่ ก็คือเฮาก็ขายโดยทั่วไป ตั้งปีกายขายโลเท่าไหร่
คือกันนี่ครับ
โล
กันนี่ครับ ก็ปีกายว่าปีกายบ่แพงคือปีนี้ ปีนี้ผักแพงแฮง
เออ แพง
แพงแฮง
ได้การอยู่เด้ผมว่า
ครับ
แล้วว่าที่นี่อันเรื่องการบ่งนี่คล้ายๆกันบ่กับอันผักกะหล่ำปี
ก็คือกันครับ
สูตร คือกัน สูตร แต่ว่าการใส่ปุ๋ยเป็นไง
การใส่ปุ๋ยก็แบบเดียวกัน จังว่าเขาก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอ้อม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  คือเก่านั่นล่ะ
ระยะห่างก็คือกัน
ระยะห่างตัวนี้ถี่กว่าเด้ครับ ตัวนี้มันแค่ 25 เซน 30 เซน
อ๋อ ตัวนี้จะถี่กว่า
ครับ เพราะว่าตัวหัวมันน้อย
ครับ ครับ มันสิถี่กว่าวัน
ครับ
เออ
การเฮาปลูกห่างมันก็หัวใหญ่คือกันล่ะ นี่ก็ได้ มันบ่แย่งอาหารกัน
หลังจากใส่ปุ๋ย โอ้ หลังจากบ่งแล้วแล้วนี่ ประมาณเท่าใดที่เป็นพ่อแม่พันธุ์มันนี่
นี่ครับ 2 อาทิตย์เฮาก็กลบปุ๋ยแล้วล่ะนี่
กลบปุ๋ยสูตรเสมอใส่บ่
ครับ สูตรเสมอกับปุ๋ยคอก
เออ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป ครับ อัดเข้าไป มันก็สิป่งออกมา แล้วการเก็บผลผลิตเด้
ห่วย
จักเดือนอันนี้
ก็บ่โดนเด้
บ่
ประมาณ 2 เดือนนี่ละ ครับ ไวเพิ่นนี่
เพิ่นนี่เร็วอยู่เนาะ
ครับ ได้ขายไว
โอ้ ให้น้ำเป็นไง
ก็ให้น้ำคู่มื้อครับ มื้อละครั้ง
มื้อละครั้งคือกัน ระบบน้ำอ้ายจำรัสขุดบ่อบ่หรือจังได๋
หนองบัวครับหนองบัว
โอ้ พู้น พู้น ของแท้เลย อ๋อ มีหนองบัว
หนองหลวงครับ
ดูดขึ้นมาจากพุ้น
ครับ ดูนี่สายยางผมนี่ก็ดึงขึ้นมา
โอ้ เข้าท่าเว้ย เพิ่นเบิ่งผักเพิ่นครับ นี่เพิ่นปลูกผัก
มีหนองใหญ่
หนองใหญ่ ก็คือเรื่องน้ำนี่บ่มีปัญหา
บ่ครับ บ่มีปัญหา
เฮาก็แค่ใช้ไฟ
ครับ ใช้ไฟฟ้าซื่อๆ ไฟฟ้าคันเฮาหดแต่สวนเฮาก็บ่ได้เสียเงิน เพราะว่ารัฐเพิ่นซอย ครับ
บ่ได้ เบิ่งครับ หลังจากฝั่งนี้นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นปลูกผัก มื้อนี้มาให้เบิ่งอันผักสวนครัว การปลูก
อยู่ผสมผสาน บ่ได้เสียค่าไฟจักเทื่อเด้ผมน่ะครับ
แม่นบ่ มันเป็นจังได๋
ก็มันบ่ฮอด 50 อันหน่วยจักเทื่อ
อ๋อ บ่ฮอด 50 หน่วย
ครับ เอาหดแต่ผักซื่อๆ หดแต่ผักซื่อๆ แล้วก็แล้ว เพราะแสดงว่าเฮาใช้ไฟฟรี น้ำฟรีจังซี่นะ
เข้าท่า เข้าท่า
เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด
อ้ายจำรัสเพิ่นบ่ได้ปลูกแต่ผักอันนี้เด้ เบิ่งครับ อันทางซ้ายพี้ครับ เบิ่งทางซ้ายพู้น กะหล่ำปีครับ นี่ไร่หนึ่งเพิ่นว่าได้ 50,000 อ้ายถามการปลูกผักเฮานี่ กะหล่ำปีกับอันผักสวนครัว เบิดปีนี่ รายได้อ้าย
ก็พอได้ใช้ครับ
พอได้ใช้ คำว่าพอได้ใช้อ้ายนี่เป็นจั่งใด ได้ประมาณเท่าใด
ก็บ่รู้ครับ
อย่างต่ำ
มันใช้ไปหาไปเรื่อย จ่ายไปเรื่อย
จ่ายไปเรื่อย จังซี้นะ เอาอย่างต่ำนี่ 50,000 ได้บ่
ได้ครับ ได้ ได้อยู่แล้ว
ผมว่าแล้วเราสิขึ้นไปหลัก 7-8 หมื่นไปได้ เราถ่อมตัวซื่อ
ส่วนเป็นแปลงผักคะน้าอยู่ท่งพุ้นเนาะ ก็แปลง
อ๋อ ฝั่งพุ้นก็เป็นแปลงคะน้า
ครับ แปลงละพัน แปลงละพัน
เออ เฮ็ดหลายแปลงอยู่บ่คะน้า
หลายเด้ครับ หลายอยู่ หลายเด้
บ่
ขายแปลงหนึ่งใกล้สิเบิดแล้ว แต่ว่า โอ้ย ให้อาจารย์ไปเห็นอยู่
สิไปเบิ่งอยู่ เออ อยู่หม่องใดหึ
โอ้ย ไปบ่ถืกดอกเดียวนี่
ไป อยู่บ้านใด อยู่บ้านเฮา
อยู่ทางไปสงเปื่อยพุ้น แต่ว่าตัวอยู่สวนมันหน่อยแล้วล่ะ
บ่
เออครับ เมียผมอยู่หั่นล่ะ
เออ
ทำไมอาจารย์สิไปก็
เออ สิไปเบิ่งอยู่ สิไปเบิ่งอยู่ มื้อหน้าก็ได้
ทางสงเปื่อย แต่ว่า โอ้ย มันสิพ้อกันบ่ คือ
บ่เป็นหยัง
บ่พ้อกันจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวบ่เป็นหยัง ผมไป ผมไต่ตามสถานการณ์ ก็คือ แต่ว่าอันนี้นี่ปลูกผักซ่ำนี่นี่ ตามผักกาดห่อนี่ เฮาปลูกขายนี่แปลงหนึ่ง หัวหนึ่งโลละ 30 บาทได้การเลย
ครับ
น่าจะได้
เอาหัวละ 20 บาทก็พอแล้ว บ่ต้องไปฮอด
แม่นบ่อ้ายจำรัสนี่เอาขอ
ครับ
20 บาทก็พอ
ครับ หัวหนึ่ง 20 บาทก็พอแล้ว
ไปขายตลาดนัดขายพื้นที่นี่น่ะติ
ครับ ครับ
เบิ่งผักกันครับนี่เบิ่ง
อันนี้ก็พอได้ขายอยู่
บ่
ครับ ถึงขั้นว่าบ่ขายดีดอก แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อย หาไปเรื่อย ไปนำคลองถม
การให้ สมมุติว่าเรื่องตามอันปลาแมลงก็คืออ้ายว่านี่เนาะ
ครับ ครับ หั่นล่ะ
สองขวดน้อยๆ นั่นครับ
นั่น ตั้งเฮียงกันนั่นล่ะ
เอามาเบิ่งพี้กัน มันคนละอันนั่น อันนี้ก็คือ การป้องกันแมลง อ้ายมีน้ำส้มควันไม้ เพิ่น
ครับ
ขอนำพี่น้อง เพิ่นว่า
น้ำควันไม้
กับหยัง
กับน้ำยาสูบครับ
น้ำยาสูบ น้ำใส่อย่างละหน่อย ผสม 20 ลิตร
ครับ
ใส่ถังฉีดเลย
ครับ
การฉีดตอนเช้าตอนแลงดีต่างกันบ่
ตอนแลงครับ ตอนแลงแมงมันสิออกก็ฉีด
บ่
ครับ ตอนแลงดีกว่า
อ๋อ เฮาสิเฮ็ดจังซั่น
แต่ว่าคันบ่มีเวลา แมงบ่ละเข้า เฮาก็นำยามมื้อเช้า คือผมนำยามมื้อเช้า ผมบ่มีเวลา เพราะว่าผมไปตลาด
เยี่ยมยอดเลย
ครับ ผมก็นำยามมื้อเช้า
เอ้า อ้ายจำรัสบ่กวนแล้ว ฝากถึงเกษตรกรเรื่องการปลูกผักสวนครัวเฮานี่
ผักสวนครัวครับ ปลูกไว้ถ้ากินครับ เหลือกินก็ขาย ครับ มีเท่านั้นล่ะ
ก็คือปลูกไว้ อย่างน้อยก็มีรายได้เข้าหาเฮาทุกมื้อ
ครับ เฮาครับ บ่ อย่าให้มันได้ซื้อเขา ครับ ปลูกไว้
เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด สุดยอดเลย
ปลูกไว้ถ้ากิน เหลือกินก็เอาไปขายเท่านั้นล่ะ ก็ได้เงินเข้าครอบครัวคือเก่า
สุดยอด สุดยอดครับ เอาบ่กวนแล้ว ขอบคุณหลายๆ จำรัสขอบคุณมากๆ
ครับ
ครับผม ครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเนี่ย
<laughs>
มาชมการปลูกผักสวนครัว ปลูกผักกาดห่อ <laughs> สุดยอดเลย อย่าลืมกดติดตามครับ ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ สุดยอดครับ สวัสดีครับ